สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้อย่าเพิ่งเบื่อเราสองคนนะครับ
ใช่
วันนี้
อืม
เราสองคนผมส้มโออติเทพกล่ำถึกครับ
และหนูเข้าฟ่างกุลนิชาอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้เป็นวันพิเศษเลยที่เราสองคนนะค่รับ
ค่ะ ใช
จะพามาชมสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแก่รนด์ลพบุร
ใช ใชี่แล้วที่ได้ยินเสียงนี้คือคึกคืนมากค่ะพี่โอ
กองเชียร์แบบหูดับกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ
สุดๆไปเลย
วันนี้สำหรับหนุ่มๆสาวๆนะครับ
จึง อ่า
จะได้ดูการประกวดชุดว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ
แบบสับ สับจนละเอียดนะครับ
สุดๆต้องโอ
ดูบรรยากาศไปเลยดูบรรยากาศไปเลยนะครับ
้สวยมากค่ะใช
ดูบรรยากาศไป่เลย สับแบบละเอียดพร้อมวิวทิวทัศน์นะครับของโรงแรม
อา
YSW Hotel ลพบุรีนะครับใช่เป็นวิวที่เดิม่ก็คือวิวเนี่ยจะบอกว่าวันนี้ประกวดกันแบบว่าชั้นดาดฟ้า
ใช่ค่ะเป็นที่เดิมนะ ใช ดาดฟ้า ใช
เย้ย่ฟ้า ท้าฝนไปเลยฝนไม่ตกเลยนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วันนี้แสดงว่าพี่ทวนปักตะไคร้ดีนะครับพี่ดีปักตะไคร้ดีมากๆนะครับ
อาถูกต้อง ค่ะ
เลยวันนี้ฝนฟ้าเป็นใจเปิดโป่งมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้สาวงามนะครับ มาในชุดว่ายน้ำสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ
คือ
สวยมาก
สวยมากๆเลยค่ะพี่โอ
ทุกคนสวยมากเลย วันนี้เดินสับกั่นทุกคนเลย
ใช
อยากให้
ใช่
พี่ตัดไลฟ์ไปดูความสวยๆของสาวๆดีกว่า
<laughs> ใช่
นี่ให้ชมนะครับนี่
ถูกต้องค่ะ ว้าวสวยมัาก
เล่นกล้องได้เลยคร บเปี้ยแซบแซบสับสับๆไปเลย
สุดๆเลยค่ะพี่โอ
เราไปดูท่านต่อไปกันเลยนะครับ
วันนี้คือจึ้งมาก
ท่านต่อไปก็มาแล้ว
ใช่
อยากจริงๆอยาก
อันนี้ พี่โอคะเป็นยังไงวันนี้เราสู้ได้ไหมพี่โอไม่ได้เราไม่สู้ด้วย
เต้นได้ไหมเราเต้นไม่ได้ใช่ไหมเต้นไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เราต้องยอมเขาเพราะว่าหุ่นแต่ละคนเปี้ยเปี้ยเปี้ยทุกคนนะครับ
สุดยอดมากค่ะถูกต้อง
ไม่มีใครที่ไม่มีหุ่นเปี้ยเลยสักคนหนึ่งแสดงว่าท่านพีดีแอบชมพีดีว่าพีดีทั้งสองท่านเลือกมาดีมากๆนะครับครั่บครับวันนี้พีดีลพบุรีพีดีกองประกวดมิสแกรนด์ลพบุรีก็จะมี2ท่านนะครับคือพี่ทวนทองนะครับแล้วก็คุณพี่น้ำตาลขอเชิญเลยครับ
ใช่ ใช ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญนะยังไม่เคยสัมภาษณ์พี่น้ำตาลเลยสัมภาษณ์พี่ทวนทองบ่อยมากนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาต
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
พูดถึงโรงแรมได้เลยครับ ฝากโรงแรม YSW ได้เลยครับคุณพี่
ค่ะก็ฝากโรงแรม YSW Hotel ด้วยนะคะ ก็คือเป็นโรงแรมใหม่ในลพบุรี ก็เลยอยากจะฝาก ให้แบบว่าลองมาพักดูค่ะ เพราะว่าเราจะมีทั้งวิวภูเขาอย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวทางรถไฟค่ะ
ก็วันนี้จะบอกว่าพี่สองคนปักตะไคร้ดีมากๆเลยฟ้าเปิดเลยนะครับวันนี้จริงๆกลัวฝนแอบกลัวฝนกันอยู่นะครับ
แอบกลัวอยู่นิดนึงค่ะ
แล้วก็แต่วันนี้ฟ้าเปิดเป็นใจมาก แล้วก็จะบอกว่าโรงแรม YSW ลพบุรีโฮเทลบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็เจ้าของสวยมากๆ สวยพอเป็นนางงามคนต่อไปได้เลยพี่ให้พี่ทวนปั้นนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทวนมีอะไรฝากไว้ไหมครับในวันนี้ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรา
ครับ
อย่าลืมนะครับวัน 29 นะครับ เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปที่โรงแรม
ครับ
YSW เราจะเจอกันว่าใครเป็นตัวแทนของมิสแกรนด์ลพบุรีคนต่อไป
รู้สึกขนลุกเลยเพราะว่าพี่ทวนเลือกสายตาสองแต่ก่อนนะครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นะ
เป็นพี่ทวนแล้วก็คณะกรรมการ
ใช่ครับ
พี่ทวนนี่จะแบบโอ้คนนี้กรรมการก็จะมาคนนี้ว่ากันตามกันใช่
เป๊ะเป๊ะกัน
แต่ตอนนี้มี PD สองคนเลยตอนนี้ขนลุกเพราะว่าจะต้องละเอียดกว่าเดิมแน่ๆเลยใช่
ถูกต้องครับผม
ครับ แล้วก็เพื่อทำอะไรเพื่อคนลพบุรีได้มากขึ้นด้วยนะครับก็อันนี้ก็ฝากโรงแรมด้วยแล้วก็ฝากมิสแกรนด์ลพบุรีด้วยโรงแรมก็เป็นโรงแรมอันดับต้นๆของลพบุรีเลยสำหรับแล้วก็ฝากมิสแกรนด์ลพบุรีที่จะไปช่วยงานสาธารณประโยชน์ของชาวจังหวัดลพบุรีในอนาคตนะครับ
ขอบคุณมาก ใช่ครับ ได้ครับผม
แล้วก็ โรงแรมก็จะช่วย support ในการประกวดมิสแกรนด์ตลอดไปนะครับ ยังไงขอขอบคุณ PD สองคนมากครับสองท่านมากครับสวัสดีครับ ครับ เรามาชมบรรยากาศกันต่อนะครับ
อา
วันนี้ได้พบจริงๆ PD สวยมากพี่น้ำตาลสวยมากนะครับ
ใช่ค่ะพี่โอแบบว่าโอ้โฮ
สวยมากจริงๆ
ไม่แปลกเลยค่ะที่จะสวยทั้งงานทั้งนางงามแล้วก็เจ้าของ
ใช่เพราะว่า ผู้บริหารสวยนะครับ
ใช
แล้วก็โรงแร่มก็สวยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะพี่โอ
ว้าเป็นไงโพสท่าเป็นไง
พี่โอคะเมื่อกี้หนูแอบดูคือแบบ โอ้จึ้งมาก
จิกกล้องแตกเลยวันนี้นะครับนางงามของเราจิกกล้องแตกเลย
ใช่ค่ะพี่โอ ใช่เลือกไม่ถูกเลยค่ะพี่โอว่าวันนี้ใครว่ารอบ final จะใครจะได้มง
นะครับ ใช่วันนี้เออนี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงหุ่น
อาแล้วคึกคืนมาก
รู้สึกกองเชียร์จะออกนอกหน้า
ใช่
กองเชียร์จะออกนอกหน้าเป่าเสียงดัง
ว้า
<laughs> นะครับ
อาสวยมากค่ะพี่โอ
ต่อไปเป็นมิสแกรนด์พัฒนานิคมนะครับใครชอบมิสแกรนด์คนไหน
ใช่
เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพจเรารักลพบุรีให้ด้วยนะครับ
ใช่ อา ค่ะ
จริงๆวันนี้เรามาชมบรรยากาศทุกคนอันนี้มิสแกรนด์พัฒนานิคม
ใช่ อาแล้วก็ วันนี้ค่ะพี่โอ
อันนี้นะครับ
คุณหลินมาลินใช
อ๋อเดี๋ยว่คุณหรินมารินมาด้วยนะครับคุณหรินมารินนี่เป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เน
มาด้วย อยาก ใช่ค่ะปี
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีล่าสุด
ล่าสุดใช
เตรียมจะไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในปีนี้เหมือนกันนะครับมีการเตรียมตัวอย่างดีเดี๋ยวถ้าเรามีโอ่กาสเราจะได้สัมภาษณ์คุณหลินนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสนะ
่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช ใช่เพราะว่าสายสะพายเมืองไทยใช
ยังไม่แน่ใจใช่ค่รับ ดูความสวยความงามสับไปเลยครับ
อาสวยมาก
สับไปเลย ต่อไป
สวยมากค่ะ
มิสแกรนด์อำเภอเมืองลพบุรีนะครับ
เมือง ลพบุรีใช่ติดด้วยอำเภอเมืองค่ะสวยมากค่ะพี่โอ
เป็นไงครับ หุ่นเป็นไง
ว้า
หุ่นเป็นยังไง หุ่นเป็นยังไง
อา
เป็นไงถ้าเดินต้องอย่างนี้จึ้งนะครับ
จึ้งค่ะปึ้งอันนี้คือพี่กระเทยพอใจเลยใช
วันนี้ใช่วันนี้เราต้อ่ง อยากให้คนชมทางเพจเรารักลพบุรีอ่ะชมภาพสวยๆงามๆมากกว่าที่จะชมเราสองคน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ฟังแต่เสียงไว้นะครับว่า
ใช
บรรยากาศนี้คึกคักมากทั้งกองเชียร์นะครับที่มาจัดเต็มทั้งแบบ
่ ใช่
ไอ้เครื่องเป่าเครื่องป้ายอะไรเต็มไปหมดเลยกองเชียร์
แล้ว อา แล้วอยากจะฝากเพจด้วยค่ะพี่โอว่าให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยใช
ครับยังไงก็อยากให้เรามีการไลฟ์สดเรื่อยๆในเพจเรารักลพบุรีถึงกิจกรรมต่างๆช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ อา สวยมากค่ะพี่โอ
เป็นไงเสียงกองเชียร์
สุดยอดค่ะกองเชียร์จึ้งมาก
อันนี้น้องตูนนี่นะครับอันนี้น้องตูนนี่ อันนี้น้องตูนนี่เลย นะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้
ว้า
มิสแกรนด์ลพบุรีนะครับกดติดตามเพจเรารักลพบุรีแล้วก็เพจมิสแกรนด์ลพบุรีด้วยครับ
มีเป่าผม อ่าใช่ค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดไปต่อที่ประเทศด้วย
เป็นไงเป็นไงกองเชียร์เต็มที่มากเห็นไหมกองเชียร์เต็มที่มากเห็นไหมค่รับวันนี้สวยน้องสวยมาก
ใช สวยมาก ว้าว
มั่นใจ ต่อไป
สุดๆเลยค่ะ
พบกับมิสแกรนด์สะโบดนะครับชมเลยชมคีวามสวยของมิสแกรนด์สะโบดเลยหุ่น
คนนี้ด จึงเลยค่ะพี่โอ
ไม่แพ้กันเลย
ถูกต้องค่ะ
จริงๆหนักใจแทนคณะกรรมการและ PD มากๆเลยในการเลือกสร่
ใช
รและคัดสรรนางงามมิสแกรนด์ลพบุรีในปีนี้นะครับปีนี้
ใช่
สวยทุกคน
ใช่ค่ะพี่โอ เป็นกรรมการก็เลือกยาก
เราเห็นตั้งแต่วันแรกเนาะวันแรกทุกคนสวยทุกคนสวยสวยเลือกสวยแบบ
ใช่ถ้าเราเป็นกรรมการเราเลือกยากไหมคะพี่โอ สวยเลยใช่
ปลื้มใจแทน PD แล้วก็คณะกรรมการแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับที่ได้ปีนี้ได้สาวงามที่สวยจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
โอ้ปีหน้าถ้าเกิดว่าจะมีสาวงามคนไหนมาลง
ใช่
จะบอกว่างานจัดดีมาก งานจัดสวยมาก
เดี๋ยววันนี้ ดูภาพสวยๆสวยๆไปเลยนะครับคร่ับ
ใช วันนี้ดีทุกอย่างเลย
ต่อไปเป็นมิสแกรนด์หนองม่วงนะครับ สาวผิวส
อ่าสวียมาก
น้ำผึ้งเขาเรียกสาว
ใช่
ผิวสีน้ำผึ้งเห็นความสวยเราพูดผิดพูดถูกไปเลย
ผิวสี <chuckles> ใช่ค่ะ สาวไทยไทยแท้อ่า
นะครับให้ดูความสวยใช่วันนี้ทุกคนจะต้องโพสท่าบนชั้นดาดฟ้าโรงแรม YSW
W ใช่
Hotel ลพบุรีนะครับเย้ยฟ้าท้าฝนหุ่นสับ
สุดๆค่ะพี่โอ
นะครับ
แต่ถ้าฝนแต่ฝนไม่ตก <chuckles>
ฝนไม่ตกนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆเลย
เพราะว่าฝนจำยอมค่ะพี่โอ
จำยอมกับความสวยของ
ใช
จำยอม่ความสวยข
ใช่ค่ะ
องนางงามเลยนะครับนี่เป็นไง
ต้อง ว้านางงามทุกคนนะคะ
มาพร้อมโชว์หุ่นกันแบบ สับสับสับ
ถูกค่ะพี่โอ
พร้อมโชว์หุ่นกันสับสับสับไปเลยเราสอง
อาสวยมากว้าวเลยค่ะ
วันนี้เป็นไง
สีฟ้าสวยมากค่ะพี่โอโอ
เป็นไงโอ้โห ฟ้าฝนแบบ
้
ฟ้าฝนเปิดมากๆวันนี้ฟ้าฝนเปิดมากๆเลยวันนี้ไม่มีใครยอม่ใครจริงเราอยาก้เต้นไปด้วยนะ
ไม่มีใครยอมใครเลย ใช โอ ว้าวค่ะพี่โอ
ทุกคนโชว์สเต็ปกันอยู่นะครับวันนี้โชว์สเต็ป
อ่าสวยมาก
โชว์สเต็ปอยู่สาวๆงาม
จริงค่ะ
ทั้งเท่าไหร่เอ่ยกี่คนนะครับวันนี้น้องเข้าฟ่างวันนี้สาวงามทั้งหมดกี่คนนะครับ ให้น้องเขา
11 คนค่ะ11อำเภอ ใช่
2 4 11 อำเภอนะครับวันนี้สาวงาม11อำเภอกำลังเต้น
11 คนใช่ ถูกต้อง
ท้าฝนนะครับ
อ่าเป็นตัวแทนระดับอำเภอด้วยค่ะพี่โอใช
เต้นท้าฝน เต้นใช่นะครับเต้นท้าฝนกับบรรยากาศ
่ โอ้สวยมากเลยค่ะพี่โอ
หรูๆ ลดๆที่โรงแรม YSW
ใช่ค่ะ
ลพบุรีโฮเทลครับนะครับก็จะเห็นนี่เลยฉากหลังเป็นเขาเลยนะครับแซ่บมากแซ่บมาก
โห ใช่ค่ะพี่โอ ใช
แซ่บแล้วก็เผ็ดมากๆเลย
่ เป็นกรรมการเหนื่อยใจมาก
วันนี้รู้สึกว่าเราร้อนเลยเพราะว่าอุณหภูมิความสวยของนางงามนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ทั้งที่บรรยากาศรอบข้างวิวดีลมเย็นแต่รู้สึกร้อนมาก
นะครับเดี๋ยว นะครับ PD ก็คือคุณพี่ทวนทองนะครับ
อ่า
และคุณพี่ปางทิพย์นะครับ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ก็เจอคุณหลินมาลินเนาะก็ตัวจริงสวยนางฟ้ามากค่ะพี่โอ
จะเจอคุณหลินด้วยนะครับได้ วันนี้นางฟ้ามาจุติที่ลพบุรีแล้วนะครับมีทั้ง
ต้อง
11 สาวงาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคุณหลิน
ใช
มิ่สแกรนด์ไทยแลนด์ปีล่าสุดนะครับ
อ่า
เพื่อเตรียมตัวไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปีล่าสุดเช่น่กันนะครับวันนี้คุณหลิน
ใช่ค่ะ ใช เราก็ต้องให้กำลังใจด้วย
ครับยังไงก็วันนี้
เดือนหน้าค่ะพี่โอเดือนหน้าสายสะพายไทยจะไปสายสะพายโลกละอ่า
ใช่ครับเดือนหน้าก็ จะ ใช่ เราช่วยเป็นกำลังใจให้คุณหลินกันด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่งหัวใจกดหัวใจให้เหล่านางงามเชียร์
ใช
อำเภอ่ไหนเชียร์คนไหนจัดการจัดเต็มไปเลยครับยังไง
ค่ะ ใช่
ให้สาวงามโพสท่ากันได้เต็มที่ไปเลยนะครับวันนี้
ตอนนี้ คือสาวงามสวยมากค่ะพี่โอ
สวยมากทุกคนเลย
ไม่กล้ายืนข้างๆเลยนะคะเนี่ย
เรายืนไม่ได้เรายืนไม่ได้เรายืนไม่ได้
เรายืนไม่ได้ด้วย
เพราะว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเรา
<laughs> เราไม่ได้จริงๆใช่ค่ะ
drop ไปเลยเรา drop ไปเลยนะครับวันนี้ก็ให้ นะฮะ PD สุดสวยแล้วก็สุดหล่อของเรานะครับ
อ่า ตอนนี้นางสาวงามก็ไปพักหลังเวทีแล้วค่ะพี่โอ
เดี๋ยวเราไปแอบไปสัมภาษณ์คุณหลินมาลินกันดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะพี่โอ
ถ้าน้องมีเวลาน่าจะเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อพี่ทวนทองนะครับ
สักนิดเนาะค่ะ ใช
พี่ทวน่ทองครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องหลินได้ไหมครับ จากเพจเรารักลพบุรี แล้วก็ PD สองท่าน หนูไปฝั่งนู้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสพิเศษและโอกาส exclusive มาก ๆ ของเพจเรารักลพบุรีเลยนะครับ
ใช่
ที่ได้สัมผัสใกล้ชิดคุณหลิน
ใช่แล้วสวยมากค่ะพี่โอ
นะครับ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีล่าสุดนะครับ
ใช่
แล้วก็กำลังเตรียมตัวเตรียมร่างกาย เตรียมทุกอย่าง เตรียมความสวย เตรียมความรู้
อืม
เพื่อไปประชันโฉมมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลใช่ไหมครับ
ใช่
นะครับให้คุณหลินพูดมั่งดีกว่าว่าการเตรียมตัวของคุณหลินเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้ครับ
ก็เนื่องจากว่าเรามีถ่ายซีรีส์อยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เลยเวลาเก็บของจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เลยต้องวิ่งวุ่นเลยค่ะ ไป fitting ชุดต่างๆนะคะแล้วก็จะพยายามเก็บของให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้ปัญหาอยู่ที่เรื่องเวลาค่ะไม่ค่อยมีเวลาให้กับการเตรียมตัวสักเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ก็มั่นใจว่าสู้เต็มที่แน่นอน
ฝากซีรีส์ไว้ให้ เพจเรารักลพบุรีเลยครับว่าซีรีส์เรื่องอะไรบอกได้ไหมครับ
ก็ on เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมค่ะนำแสดงโดยพี่อิงฟ้าชาลอตนะคะ แล้วก็มีหลินกับมีนารินาค่ะ
ครับก็นะครับการประกวดมิสแกรนด์เนี่ยให้อะไรกับคุณหลินบ้างครับเนี่ยในถึงจุดนี้อะไรครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยค่ะ แล้วก็เรื่อง skill เพิ่มเติมที่สาวๆทุกคนหรือไม่ว่าจะใครก็ตามนะคะ ก็สามารถหาได้นะคะนั่นก็คือ ความที่เรามีวินัยกับตัวเองค่ะ
ครับวันนี้เห็นสาวงามของมิสแกรนด์ลพบุรีแล้วคุณหลินรู้สึกยังไงบ้างครับ
ย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองตอนเริ่มประกวดแรก ๆ เลยค่ะ ก็บางอย่างอาจจะยังดีไม่พอ 100%แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ค่ะ
ครับแล้วก็หนักใจไหมครับวันนี้สมมติถ้าให้เลือกหนักใจไหม
หลายคนหลายคนเดินดีมากเลย แล้วก็เดินแซบเดินสนุกค่ะ แต่เดี๋ยวเรารอดูรอบชุดราตรีอีกรอบ
โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงขอบคุณคุณหลินมากให้คุณหลินได้พักผ่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ จะรอ ดูชุดราตรีในเบรกต่อไปนะครับที่ทาง
ใช่ค่ะพี่โอ
ผู้จัดของมิสแกรนด์ลพบุรีจะมีรอบชุดราตรี่รอบต่อไปแต่สำหรับ
ใช
เพจเรารักลพบุรีอยากให้ชมภาพสวยๆงามๆแค่ชุดว่ายน้ำเท่านั้นก่อนเพ่ราะว่าให้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มของเพจ
ใช ใช่ค่ะ
ให้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มในการดูความงาม
สักนิดนึง
ของมิสแกรนด์ลพบุรีถูกไหมครับจริงๆจะบอกว่าจึ้งสับ
ใช่ค่ะว่าจึ้ง สุดๆเลยค่ะ
นะครับแล้วก็ทุกคนทำเต็มที่มาก
ใช่ค่ะ
นะครับหนักใจแทน PD แล้วก็คณะกรรมการมากๆเลยนะครับ
ถูกต้อง ใช่
วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเสียใจไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราสองคนได้เจอเราสองคนอีกวันที่ 29
อืมเสียใจจังเลยค่ะ <laughs> ใช่แล้วเราก็จะดูแทนทุกคนเองค่ะตอนนี้
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอเราสองคนที่29ที่สวนสัตว์ลพบุรีนะครับเราจะไปทำอะไรที่สวนสัตว์ลพบุรีติดตามเพจเรารักลพบุรีนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็วันนี้ผมส้มโอดิเทพกล่ำถึก
แล้วก็หนูการข้าวฟ่างกุณิชานนท์ทิมค่ะ
นะครับเราสองคนขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับหากคำพูดหรือกิริยาอะไรที่เราพูดผิดไปหรือไม่เหมาะสมหรือการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมไม่ควรนะครับทางเราสองคนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณมากคร
ค่ะ ได้ ค่ะ ขออภัยด้วยนะที่นี้ค่ะขอบัคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ